สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Secretroom นะครับวันนี้ผมมีเคล็ดลับมาฝากสาวๆของผมอีกเช่นเคยนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าวิธีขจัดความเขินอายตอนมีเซ็กส์นะครับ เนื่องจากว่ามีสาวๆขี้อายหลายท่านเลยนะฮะถามผมมาว่าทำยังไงดีที่จะกำจัดความอายออกไปบางคนคบกับแฟนมาเป็นปีๆแล้วก็ยังเขินอายอยู่นะครับเวลามีอะไรกันหรือเวลามีบทรักกันเนี่ยไม่กล้าที่จะสบตาเขาไม่กล้าที่จะลืมตามองหน้าเขาตรงๆไม่กล้าที่จะให้เขาเห็นร่างเปลือยเปล่าในความสว่างเนี่ยนะครับซึ่งผมจะบอกเลยนะครับว่ารสนิยมความชอบของผู้ชายเนี่ยแตกต่างกันบางคนชอบเปิดไฟชอบเห็นเรือนร่างผู้หญิงเวลามีอะไรกันแล้วมันจะทำให้เขามีอารมณ์มากขึ้นนะฮะบางคนก็ชอบปิดไฟชอบความมืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีเนี้ยถ้าสาวๆบางคนที่มีความเขินอายแล้วไปเจอผู้ชายที่ชอบดูเรือนร่างหรือชอบเปิดไฟเนี่ยนะครับ วันนี้ผมก็เลยหาวิธีมาฝากสาวๆของผมให้ได้ ผ่อนคลายจากไออาการเขินอายหรือว่าแก้ไขยังไงให้มันน่ามองในสายตาคู่ของเราหรือทำให้คู่ของเราตื่นเต้นไปได้ถึงแม้จะมีความเขินอายอยู่นิดหน่อยเอาจริงแล้วนะฮะไออาการลักษณะเขินอายเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของผู้หญิงเหมือนกันอย่างตัวผมเองเนี่ยผมชอบนะสมมติว่าถ้ามีอะไรกับใครแล้วมีอาการอายนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยมันทำให้ผู้ชายเนี่ยเกิดความเร้าใจเกิดความรู้สึก เป็นผู้ล่าเป็นฝ่ายรุกแล้วก็อยากกระทำที่ให้มันตื่นเต้นให้มันสนุกกว่าเดิมนะฮะแต่ถ้าทำเยอะๆอายเกินไปอายตลอดเวลาตลอดสมมุติมีกิจกรรมกันอยู่30นาทีแล้วอายทั้ง30นาทีเนี่ยบางทีมันจะกลายเป็นน่าเบื่อนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าอายมากจริงๆเนี่ยต้องหาวิธีการที่จะหลุดพ้นออกมาจากความอายนั้นด้วยการสร้างอารมณ์หรือบิวอารมณ์หรือสร้างจินตนาการให้ตัวเองหลุดออกมาจากความเขินอายให้ได้นะครับอ่ะข้อแรกเลยเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยที่ผมเอามาฝากสาวๆนะครับนั่นก็คือผมถ้าสมมติในเริ่มต้นคุณอายเนี่ยอยากให้เริ่มต้นจากการหลับตาก่อนนะฮะคุณหลับตาเนี่ยนะฮะเวลาคุณหลับตาเนี่ยคุณไม่เห็นแล้วว่าเขาทำอะไรบ้างแต่เวลาคุณหลับตาเนี่ยไอ้ประสาทสมองเนี่ยประสาทการได้ยินหรือประสาทสัมผัสตามร่างกายเนี่ยมันจะชัดเจนกว่าเดิมนะครับผมอยากให้สาวๆของผมเนี่ยอินไปกับมันเวลาคุณหลับตาเนี่ยมือคุณอย่าอยู่นิ่งๆไม่ใช่คุณหลับตาเพราะความเขินอายแล้วมือคุณเกร็งจิกที่นอนอย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์นะฮะเวลาคุณหลับตาเนี่ยคุณมองไม่เห็นแล้วว่าเขาทำอะไรแต่ขอให้สัมผัสในร่างกายที่เวลาเขาสัมผัสมาเนี่ยคุณอินไปกับมันตามจุดต่างๆแล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกสยิวและเสียวมากขึ้นและมือคุณอย่าว่างนะฮะมือคุณเนี่ยอยากให้ลูบไล้ไปตามสมมติลูบใบหน้าเขาจูบอยู่ก็ลูบใบหน้าลูบท้ายทอยลูบลำคอหัวไหล่แขนเขานะครับหรือถ้าเขากำลังปฏิบัติอยู่บนตัวคุณอย่างเงี้ยคุณอาจจะโอบกอดแผ่นหลังเขาไว้ลูบหลังเขาลูบก้นเขาลูบต้นขาเขาก็ได้นะฮะอย่าให้มือนิ่งๆถึงแม้คุณจะเขินอายก็ตามตาคุณหลับอยู่ก็ตามแต่มือคุณอย่านิ่งลูบไล้ให้มันเป็นธรรมชาติให้มันพิ้วๆนะฮะไม่ใช่ผมบอกให้ลูบแล้วทำสั่นๆเก่งๆอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้อารมณ์นะฮะลูบผิวไปเลยหลับตาแล้วนี่เราไม่เห็นเขาเราก็ไม่ต้องอายอะไรแล้วเพราะฉะนั้นมือก็ลูบไปลูบไปนะฮะอันนี้เป็น วิธีที่จะทำให้ความเขินอายของคุณเนี่ยบรรเทาลงที่สำคัญสมมุติมีอะไรกันตลอด 30 นาที 40 นาทีเนี่ยอย่าไปหลับตาตลอดบางจังหวะที่เรารู้สึกรีแลกซ์แล้วเรารู้สึกผ่อนคลายแล้วลองลืมตามองหน้าเขาบ้างสบตาเขาบ้างดูการกระทำของเขาบ้างว่าเขาทำอะไรกับตัวเราบ้างแล้วมันจะทำให้คุณเกิดอารมณ์ทางเพศมากขึ้นแล้วรู้สึกเสียวมากขึ้นจากภาพที่คุณเห็นนะครับคุณมัวแต่หลับตาเนี่ยบางทีคุณไม่ได้เห็นภาพเด็ดๆหรือว่า มุมมองเด็ดๆที่ควรจะดูนะฮะผมก็เลยแนะนำว่าหลับตาได้พักหนึ่งพอตัวเราเริ่มรีแลกซ์เริ่มผ่อนคลายแล้วให้เราลืมตามองหน้าเขานะครับอ่ะอีกวิธีหนึ่งวิธีที่2ที่จะช่วยลดความเขินอายให้สาวๆได้ก็คือการปิดไฟปิดไฟกับหลับตามันใกล้เคียงกันแต่ปิดไฟเนี่ยคุณลืมตาได้ตลอดเวลาคุณอาจจะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มหรืออะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าถามผมนะผมก็ไม่ค่อยชอบผมไม่ชอบมีเพศสัมพันธ์ในความมืดมันทำให้ขาดอรรถรสนะฮะเพราะผมเป็นคนชอบเนี่ยความสยิวในการมองเห็นนะฮะภาพที่เห็นตรงหน้าเนี่ยคือความเซ็กซี่ของอีกฝ่ายหนึ่งมันจะทำให้ผมเกิดอารมณ์เพราะฉะนั้นถ้าปิดไฟมืดผมก็ไม่ชอบแต่ถ้าสาวๆเขินอายจริงๆช่วงแรกๆสมมุติเราเพิ่งเริ่มมีเซ็กกับแฟนคนนี้อาจจะขอเขาปิดไฟไปก่อนอ่ะแล้วค่อยๆพัฒนาตัวเองนะไม่ใช่พอปิดไฟแล้วปิดไฟตลอดคบกันปีนึงก็ปิดไฟตลอดไม่ใช่นะฮะแรกๆอาจจะปิดไฟพอ 2-3 ครั้งเริ่มคุ้นชินกับเขาแล้วความเขินอายอาจจะลดลงบ้างนิดหน่อยละอยากให้ลองจุดเทียนดูนะฮะเทียนเนี่ยมีประโยชน์มากเลยผมบอกไปจากหลายคลิปแล้วว่าเทียนเนี่ยมันเป็นแสงสีนวลแสงสีเหลืองแสงสีนวลเนี่ยมันทำให้ผู้หญิงเนี่ยไม่ว่าจะผิวลายผิวด้านผิวไม่สวยผิวยังไงก็ตามเนี่ยจะดูสวยขึ้นใต้แสงเทียนนะฮะทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยจะดูผิวสวยขึ้นดูดีขึ้นและดูเซ็กซี่ขึ้นเวลาคุณจุดเทียนเนี่ยแสงสลัวของเทียนเนี่ยมันทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ย ผ่อนคลายด้วยแล้วก็เคลิบเคลิ้มไปง่ายด้วยเพราะฉะนั้นไออาการอายหรืออาการเกร็งหรืออาการเขินเนี่ยมันจะถูกบรรเทาลงด้วยแสงเทียนแล้วมันจะทำให้ไอความโรแมนติกของการมีเพศสัมพันธ์ครั้งนั้นน่ะมันจะดื่มด่ำมากกว่าเดิมแล้วมันจะ smooth มากกว่าเดิมนะฮะไม่เชื่อลองไปทำดูการจุดเทียนเนี่ยช่วยได้เยอะนะครับอ่ะส่วนข้อสุดท้ายนะครับถ้าคุณเขินอายมากๆยังเขินอายอยู่ผมให้หลับตากันแล้วก็ยังเขินปิดไฟจุดเทียนกันแล้วก็ยังเขินนะฮะลองอีกวิธีหนึ่งดูลองปลดปล่อย ตัวเองออกไปนะฮะส่วนใหญ่คนที่อายเนี่ย อาจจะมีความคิดหรือถูกปลูกฝังมาว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องที่ไม่ดีเรื่องเพศจะต้องปกปิดเรื่องเพศจะต้องอายวันไหนลองเปิดใจปล่อยใจดูนะฮะอย่างเช่นสมมติคุณรู้สึกเสียวหรือรู้สึกยังไงก็ตามเนี่ยปล่อยให้มันออกมาทางเสียงนะฮะร้องครางออกมาปลดปล่อยตัวเองออกมาหรือถ้าไม่กล้าจริงๆเรียกชื่อแฟนก็ได้ ระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์กันแล้วคุณร้องเรียกชื่อเขาตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้คุณได้ปลดปล่อยอะไรที่มันอัดอั้นนะฮะคุณลองนึกดูเหมือนเวลาคุณขึ้นรถไฟเหาะหรือเล่นอะไรที่มันหวาดเสียวเนี่ยถ้าคุณไปอั้นเอาไว้เนี่ยมันอึดอัดนะครับเวลาอะไรก็ตามที่คุณทำกิจกรรมที่มันหวาดเสียวแล้วคุณเปล่งเสียงปล่อยเสียงออกมามันจะทำให้คุณผ่อนคลายแล้วความรู้สึกข้างในมันจะโล่งขึ้นมันจะเบาสบายขึ้นอันนี้ผมจะบอกเลยนะมันจะช่วยทำให้คุณถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้นด้วยเพราะว่าคุณปลดปล่อยออกมาเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องหรืออะไรก็ตามหรือลีลาหรืออะไรก็ตามอย่าไปปิดกั้นนะครับถ้าอายก็หลับตาแล้วร้องเรียกชื่อเขาไปเลยเสียวแค่ไหนมันรู้สึกอะไรยังไงให้มันปลดปล่อยออกมาจากทางเสียงไม่อยากกรี๊ดก็เรียกชื่อเขาผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าเวลาคุณเรียกชื่อผู้ชายเนี่ยนะครับมันจะทำให้ผู้ชายรู้สึกดีและเขาจะรู้สึกภูมิใจเวลาสมมุติเขาทำไปแล้วคุณเปล่งเสียงร้องออกมาเป็นชื่อเขาเนี่ยผู้ชายจะรู้สึกดีมากๆแล้วก็จะอยากทำให้คุณอย่างเต็มที่เลยนะครับเคสพวกนี้ผมก็สะสมมาจากประสบการณ์ก็เก็บมาฝากสาวๆกันหวังว่าจะเอาไปให้เป็นประโยชน์กับสาวๆทุกคนที่ได้ฟังนะครับถ้าใครมีปัญหานะครับสามารถสอบถามผมมาได้ในลิงก์ไลน์นะฮะถ้าชมผมอยู่ใน Facebook ลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ด้านบนนะฮะถ้าใน YouTube ลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ด้านล่างนะครับแล้วใครที่ชมผมอยู่ใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe ให้ Club Gig ด้วยนะครับอ๋อแล้วก็ตอนนี้ผมมีกลุ่มปิดนะฮะเป็นกลุ่มลับใน Facebook ชื่อว่า Club Gig Secret Room นะฮะเป็นกลุ่มที่สาวๆจะได้มาแชร์ความรู้ในเรื่องบนเตียงกันนะครับกลุ่มนี้มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นจะปลอดภัยนะครับใครที่เข้ามาเนี่ยสามารถมาตั้งกระทู้ถามคำถามทางเพศก็จะมีเพื่อนๆรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยช่วยกันตอบนะครับอย่างเรื่องที่ผมเอามาพูดเนี่ยบางเรื่องผมก็ได้มาจากในกลุ่มนี้นี่แหละครับที่สาวๆขี้สงสัยมาตั้งคำถามไว้ผมก็เลยเอามาตอบเป็นวิดีโอคลิปให้สาวๆคนอื่นได้รู้และเข้าใจและนำไปแก้ไขปฏิบัติให้ชีวิตรักของคุณมีความสุขขึ้นมาได้นะครับวันนี้ก็เลยเอามาฝากกันไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาในบทรักขาดประสบการณ์เรื่องบนเตียงอยากเพิ่มเสน่ห์สีสันให้ชีวิตรักของคุณและคู่ของคุณแฮปปี้มากขึ้น สวัสดีครับผมเทรนเนอร์วิคนะครับบทเรียนของ Bed Bible จะช่วยสอนให้คุณเข้าใจผู้ชายถึงจุดสัมผัสที่จะกระตุ้นเร้าอารมณ์ของคุณและคู่รักของคุณสร้างบรรยากาศให้ห้องของคุณเป็นห้องที่เร้าใจเสื้อผ้าแบบไหนที่แต่งออกมาแล้วมันจะเร้าใจเขา มันจะทำให้เขาอยากกลับมาบ้านอยากกลับมาหาผมมีคำตอบให้คุณผมจะบอกหมดเลยฮะตั้งแต่วิธีการจับยังไงปลุกเร้าอารมณ์ยังไงนะคะในบทเรียนของผมจะมีรายละเอียดต่างๆที่สาวๆบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนผมจะมีชาร์ตมาให้คุณดูว่าน้องเคผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ย13 แบบรูปทรงเขาเป็นยังไงแต่ละทรงของน้องเคเนี่ย จะสามารถมาประกอบในท่ารักแบบไหน ในบทเรียนของผมก็จะบอกว่าจุดไหนบ้างที่คุณจะเกิดความรู้สึก นอกจากท่าทางลีลาต่างๆ แล้วเนี่ยเทคนิคเล็กๆ น้อยๆหลายๆอย่างที่ผมเก็บมาฝากกันเนี่ยมันจะช่วยให้คุณและคู่ของคุณแฮปปี้และมีความสุขในเกมรักมากขึ้นนะครับ ผู้หญิงเนี่ยมีสิ่งนี้ไว้มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ไว้ มันเหมือนเป็นอาวุธครับ ให้ความรักของคุณเนี่ยมันฉ่ำหวานอยู่ตลอดเวลานะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าความรักมันจืดชืดลงแล้ว บทรักมันเริ่มห่างหายไปแล้ว มาพบกับผมใน Bed Bible แล้วคุณจะเรียกชีวิตชีวาในชีวิตรักของคุณให้กลับมาใหม่ ให้สดชื่นแจ่มใสซาบซ่าน อันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรรู้แล้วควรจะมีนะฮะ คัมภีร์แห่งเสน่หาอันนี้ Bed Bible นะฮะ ฝากให้ติดตามกันนะครับ